แล้วไม่ได้เจอบอทนะเจอคนนะ
เข้าไปหมดทั้งสี่อ่ะ
เจอคนแล้วไม่ได้เจอบอท
ผมไม่ได้เก็บแต้มแล้วนะคนดูเพราะว่าจะเน้นไปทางเก็บซีซีดีกว่านะเพราะแต้มแบบกดไปก็บอกไม่เต็มอ่ะ บอกไม่เต็มไม่ไม่ว่าได้เจอบอทแล้วบอทยิงทะลุบ้านอ่ะโอ้โห เอ ซี เอส วี ดี อะไรเงี้ยโอ้โห อาร์ตเคยเจอมาบอท เอ ซี เอส วี ดี อะไรเงี้ยเคยไหม
เจอจนเบื่อแล้วบอทจริงทะลุอ่ะ
ไม่มันยิงทะลุไม่เอาไม่แต่ปืนนี้มันสามเม็ดตายไงแล้วมันยิงทะลุเราก็คือเราตายแล้วอ่ะเราไม่มีสิทธิ์ได้สวนแล้วอ่ะ ไอดีบั๊กก็ไม่มี เห็นเขาบอกเจอโปรอะเล่นแรงยังไม่เจอเลย เรือเราไม่ได้เก็บแต้มก็เลยไม่เจอ
ถ้าเราเก็บแต้มมันน่าจะเจอพี่ตากูดูทรงละ
แคมป์เลยปะแคมป์เราเอาคิวสุดท้ายเอาที่หนึ่งอ่ะอาร์ต ปักธงมาพรุ่งนี้แล้วคนดู ผมจะได้หรือเปล่าวะสี่แสนเพชรน่าจะไม่ได้อ่ะ
เอามากูว่าไม่ได้ปักอะเอามาก็ไม่ได้ปักปักกัน
นี่ <laughs> เกินไปปะมันคำเดียวเกินไปปะ
ไอ้บอทกูเหรอเล่นแล็กอะ
โอ้พูดเกินนะ ที่เองพูดมามันก็
เรื่องจริงปะล่ะ
ที่เองพูดมามันก็มีเหตุผลนะอาร์ตเอาง่ายๆเลย
เอ ดับเบิลยู
สีก็แทบจะไม่มีเพื่อนเล่นอยู่แล้วช่วงเนี้ยกดสองก็ไม่เจอโคตรอนาถอ่ะ นั่นแหละมันกดไม่เจอคนดู เดี๋ยวเราต้องกดกับทีมเว้ยแล้วเราก็จะเจอคนที่แบบกดมากับทีมเหมือนกันอ่ะ แล้วก็กลับมาที่เดิม Forest Red ป่าสีแดง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย โดนหัวเราสวย
ไอ้เหี้ยมันนั่งมันมันนั่ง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 เสียงแลกของมันนั่งอันนี้แบ่งของกันมันไม่ได้ยินเสียงผมวิ่งมาวะ มันเรียกเสียงแฟนมันเหรอแม่งแบ่งให้ผู้หญิงด้วยนะไอ้นี่
มันอยู่รถข้างหน้า รถกับพังอ่ะ
จอดแล้วเอาละ ดาวดาวไอ้ไม่ดาวเว้ยโดนหัวสั่นนะไม่ตาย
จอดจอดิจอดิ
เจ็บปะ เฮ้ยพี่ไกลๆ
จอดิจอดิ
เขาโดนไปหกสิบ
ดาว
พี่ช้าไป ขอไกลๆพี่หลังหินอ่ะหลังหินเนี่ยหลังหินไกลขอไกล
หลังอะไรหลังกำแพงเลยอ่ะอาร์ต
แล้ว
อี
ขวาตรงหินก็มีอ่ะ เออ เฮ้ยรถขวา นี่นี่นี่
โอ้เราเราเราไปยึดไปยึดที่อะไปเอาที่อะจริง ไปไปเราไม่ต้องบู๊แล้วเราสองคนเลยอย่าลืมไป ไปกันเตอะ โอ้โหอยู่ตรงนี้แม่งโคตรได้อุ้ยอาร์ตมีตัว อาร์ตนะพี่มีตัว
จะดาวจะดาวจะดาวเจ็บหนักๆเลย
นะพี่อะนะ
ใช่ใช่ใช่มาแล้วมาแล้ว เอา
ดาว กระสุนหมดแล้วพี่อะ
ผมไม่ได้ผมจะมาซื้อกระสุนพอดีอ่ะอยู่นี่ตู้เนี่ย
กระสุนหมดแล้วอ่ะสองปืนเลย
มาซื้อกระสุนอยู่ตู้
เจ้าดาว
ดาวพี่ดาว
ดาว
ไอ้วอไหนดาวไอ้วอม่วงไหนวอขาว
ไอ้วไอ้วม่วง ตัวลงมากับดาวไม่เดียวอ่ะตัวลงมาไม่เดียวดาวอ่ะ ไหวสวย
พี่พี่พี่บ้านนี้บ้านเราเลยนี่ ข้างบ้านเลย
ข้างบ้านหรือในบ้าน สวยฮะ
ตาย
ไหวไหวไหวเราไหวเราชิว โอ้ เคยรู้สึกว่ามันกระตุกแบบนี้วะ น่ากลัวดูว่าน่ากลัว
เอ้ยตรงตู้ตรงตู้ตรงตู้ดาว
เกมนี้เจอคนนะคนดูไม่บอทนะ
ปั่นแล้วคนก็ดูเอาแต่การแต่งตัวก็แล้วกัน
<laughs> มาดูเหลี่ยมดาเหลี่ยมเตอะอะไรกันนะ โดนดิ ดูโดนบ้างดิ
กระเป๋าเต็ม
เรียบร้อย เฮ้ยด้านหน้าพี่มีตัว airdrop ดาว ไหว นี่เราเวอร์จัดเลยนะนี่ที่คอมแล้วนี่ถ้าได้ที่หนึ่งอ่ะ หน้าพี่อาร์ต ตาย
มันอยู่ที่เศษหมดเลยป่ะนี่อยู่ขอบกันหมดเลยอ่ะ
จริงสองตัวด้านหน้าแหละ โอ้ยขาขาขาอาร์ตขาใจเย็น เชยขา แต่ขาก็น่าจะแคมป์บักอยู่ดีโดนหัวสามสิบ โดน โดน สวยฮะ ใจเย็นๆทางนู้นมี โผล่มาดีน้องโดนหัวนิดนึง
อีกตัวหนึงอยู่ไหนวะ
อ๋อทำไมไม่เป็นเงี้ย
โอ้วิ่งไปดูแล้วอ่ะรอแม่งมาเข้าวงดีกว่าปล่อยมัน
อืมยังไงก็มาบอกเลยแค่นั้นแหละ
รอ
อะไร อะไรโดนหัวโดนหัวแล้วโดนหัวแล้วโดนหัว
ดูเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
เอาดิเอาดิเอาดิแคมมาดิเอาเรียบร้อย เอาทำดา เฮ้ยเกินไปป้าเขาดูสองเสียนี่ เกินไปป้าสองสี่อ่ะ นี่ เป็นเรื่องหัวเดี๋ยวไม่เยอะนะคนดูผมรีรีแต้มมาแล้ว แต่ก็ได้เยอะถือว่าสองเสียถือว่าไม่รู้นะ ธรรมดาธรรมดาเฮ้ยกินนอกกันอ่ะ